สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละ1ไลค์และ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ
คุณเคยเชื่อไหมว่าในประเทศที่ดูจะเจริญและมีเทคโนโลยีสูงอย่างญี่ปุ่นจะยังคงมีบ้านต้องสาป เรื่องนี้เกิดขึ้นในเขตเซตากายะ โตเกียวกลางเมืองที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก บ้านหลังหนึ่งที่ถูกปล่อยร้างไม่มีใครกล้าเช่าอยู่ยาวนานเกิน3 เดือน บ้านที่ทุกคนในละแวกนั้นเรียกกันว่า บ้านเลขที่ 13 บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1988 โดยบริษัทรับสร้างบ้านเอกชนเจ้าหนึ่ง ตั้งอยู่บนถนนสายเล็กๆใกล้กับโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเซตากายะ คนญี่ปุ่นไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเลข 13 เท่าฝรั่ง แต่บ้านหลังนี้มีบางอย่างผิดปกติตั้งแต่เริ่ม เจ้าของบ้านคนแรกอยู่ได้แค่4 เดือนภรรยาป่วยหนัก และสามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ หลังจากนั้นมีคนมาเช่าอยู่เรื่อยๆ ทุกคนจะมีเหตุให้ย้ายออกก่อนครบ3 เดือน บางคนเจอผี บางคนมีอาการหลอน บางคนสูญเสียของมีค่าอย่างไม่มีเหตุผล ในปี 2013 ชายวัยกลางคนชื่อโคจิ ยามาดะ ย้ายเข้าไปอยู่เพื่อศึกษาและเขียนหนังสือเรื่องบ้านผีในญี่ปุ่น เขาติดกล้องวงจรปิดไว้ 6 ตัวรอบบ้าน หวังจับภาพปรากฏการณ์ลึกลับ ภายใน2 สัปดาห์ เขาเริ่มพบสิ่งผิดปกติ เสียงผู้หญิงร้องไห้ตอนตี 3ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ประตูห้องน้ำเปิดเอง ทั้งที่ล็อกจากด้านใน เงาคล้ายผู้หญิงเดินผ่านห้องนั่งเล่น ทั้งที่อยู่คนเดียว กล้องวงจรปิดจับภาพมือที่โผล่มาจากใต้โต๊ะ ทั้งที่พื้นเป็นปูนเรียบ โคจิเริ่มสืบค้นประวัติที่ดิน พบว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นศาลเจ้าร้างมาก่อน ถูกถมและแบ่งขายโดยไม่ผ่านพิธีกรรมใดๆ มีข่าวลือว่ามีการขุดค้นพบกระดูกมนุษย์ระหว่างก่อสร้าง แต่บริษัทก่อสร้างปิดเรื่องไว้ เจอเอกสารเก่าในหอจดหมายเหตุชุมชน ระบุว่าเคยมีหญิงสาวผูกคอตายในศาลเจ้าแห่งนั้นเมื่อปี 1947 หลังสงครามโลก ผู้หญิงคนนั้นชื่อโยโกะ ถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยของทหารอเมริกัน และโดนคนในชุมชนรังเกียจ โคจิเขาฝันเห็นหญิงสาวในชุดกิโมโน เปื้อนเลือด เขียนคำว่าไม่ให้อภัย บนกำแพง เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการช็อก หลังจากพบว่าเขาเขียนข้อความเดียวกัน บนผนังห้องนอนโดยเลือดตัวเอง ทั้งที่จำอะไรไม่ได้เลย หลังเหตุการณ์นั้นเขาไม่ยอมพูดถึงบ้านเลขที่ 13 อีกเลย บ้านยังคงถูกทิ้งร้าง และแม้จะมีนายทุนพยายามซื้อเพื่อทุบทำใหม่ แต่ทุกคนที่เข้าไปสำรวจจะมีเหตุให้ล้มเลิกการซื้อ บ้านหลังนี้ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ใครที่ผ่านไปแถวนั้นจะเห็นบ้านไม้สองชั้นที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรน่ากลัว จนกว่าคุณจะได้ยินเสียงกระซิบจากหน้าต่างชั้นบน เรื่องนี้เป็นหนึ่งในคดีลึกลับที่มีหลักฐานปรากฏในหนังสือบ้านผีญี่ปุ่น อุบานฮันติง ซึ่งตีพิมพ์จริงในปี 2016 แล้วคุณล่ะ กล้าอยู่บ้านเลขที่ 13 หรือเปล่า
หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุก ในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ มืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียว จะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่าแปลกหน้า